นี่คือสวายบ่อทรายสวนพริกนะครับ ตัวแรกของปี 68 เลยนะครับ
ว่าเราต้องไม่มีช้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนเอง
มันไม่ต้องมีเบ็ดด้วย
ต้องมีเบ็ดด้วย
ไม่ต้องนั่นแหละ
ต้องตกเหยื่อเข้าไปอ่ะ ต้องขมิ้นเหรอ
ตัวนี้10 โลได้นะ ใหญ่มากเลย
กูเล่นได้ไงวะเนี่ย
มาอีกแล้ว โอ้นี่ไง ปลาอะไรเอ่ย นี่เป็นไงเพื่อนๆโน่นโน่นโน่น นี่เป็นไงขึ้นโชว์นี่ท้าทายน่าดูเลย นี่กลางวันไม่รู้จะกินหรือเปล่าแต่กลางคืนน่าจะกินนะนี่เป็นไงเพื่อนๆมาอีกหนึ่งตัว ไม่ใช่หนึ่งตัวนะดูแล้วน่าจะเป็นฝูงอะ นี่นะครับนี่ เตรียมเบ็ด อาวุธหนักๆไว้ได้เลยเพื่อนๆดูไซส์ปลานะครับ นี่ขึ้นอีกแล้วนี่โอ้โหอันนี้ขึ้นหน้าบ้านเลยนี่หย่อนเบ็ดได้เลยตรงนี้ โอ้โหเป็นไงเป็นไง
รถเอากล้องมา
มาแล้วครับ มาแล้วครับถ่ายลิ้นด้วยถ่ายลิ้นด้วย ถ่ายคนด้วย มาแล้วครับมาแล้วครับ เสียงสวิงมากเสียงสวิงมาก สายเล็กด้วยดิ จะขาดไหมเนี่ยสายเล็กเลย เข้าป่า เข้าป่ามาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ยออกอย่างเดียวเลยครับ
ลมแรงไปมาไม่ได้ไก่
ออกอย่างเดียวเลยครับ หมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยังหมดยัง
โลดเอาสวิงช้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนเอง ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่ใช่สายหมดยัง หมดยังหมดยัง
โลดเอาสวิงช้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนเอง ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่ใช่สายมันจะขาดสายมันเล็ก เล่นนิดนึง ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอสู้ได้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอสู้ได้
ไม่มา ใช่ใช่
โอ้ยมาแล้วโอ้ย3 โล
เฮ้ย
3-4 โลได้ตัวนี้
ต้องให้โลดช้อน
ไม่เป็นไรเลยซ้อนเอง
ว่าโอ้โหไปขึ้นบนแล้วเหี้ยสองตัวจะขึ้นไหม
เห็นตัวแล้วล่ะ
โอ้ยไม่มา เฮ้ย
แรงดีมาก
หาเก่งจังโอ้
ครับ ได้แล้วครับ โรถไทยรถไทย มาแล้ว โอ้โห โอ้ยวันนี้ มาเลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหนะกบอัด
3 โล
น่าจะ4 โล
กี่โล
น่าจะ4 โลนี่ไปดูบนบกด้วยไปนี่ทุ่นลอยตกหน้าดินมาหลายวันไม่ได้เลยครับ โอ้ยตื่นเต้น ใจเต้นตึ๊บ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 เลยเนี่ยตอนนี้ ไม่ใช่หรอกกลัว นี่สาย12 ปอนด์เอาอยู่ครับนี่สวายน่าจะประมาณ3 โล ถึง4 โลนะครับตัวดีๆไม่เจอตัวใหญ่ตัวใหญ่ขาดแน่นี่ สายเอ็นเส้นเล็กนิดเดียว มาถ่ายใกล้ๆ ครับและนี่คือสวายบ่อทรายสวนพริกนะครับวันนี้ทำสำเร็จนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแผน จากการตกปลาหน้าดินนะครับโดยใช้ ทุ่นนะครับวันนี้ใช้ทุ่นลอยนะครับด้วยเหยื่อขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ เกี่ยวแบบ พุ่มเบ็ด ตัวเบ็ดธรรมดานะครับใช้เบ็ดไซส์เบอร์14นะครับ นี่นะครับได้จาก บริเวณด้านหลังนะกบเองนะครับ ก็วันนี้ ปลาสวายขึ้นเยอะนะครับก็เลยลองตกแบบทุ่นลอยดูบ้างนะครับ ได้ผลครับผมนี่โอ้ ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนี่ ก็วันนี้ใช้ เวลาอัด ก็ประมาณ 4-5 นาทีเลยนะ ก็สายปลานี่ตัวนี้น่าจะประมาณ3 โลบวกนะครับผม เอาจนได้นะวันนี้หลังจากพยายามมาหลายวันแล้วครับ เป็นปลาสวายตัวแรกของปี68นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวกลับมาตกใหม่นะครับตอนนี้มีธุระด่วนนะครับเดี๋ยวต้องไปธุระก่อนแล้วก็กลับมาตกแล้วครับผม โอเคครับตัวแรกมาแล้วสวายบ่อทรายสวนพริกครับผม
นั่นเห็นหัวเลย
อาร์ตเกาะ
นั่นเห็นหัวเลยเกาะได้เลยนะ
ก่อนนะอย่าไปจับเอ็นนะ อาปากแล้ว หัวโผล่แล้ว เอาเกี่ยวเลย
อาปากแล้วนั่นนั่น
โอ้อยู่ในป่านู่นน่ะ
ตัวอะไรมันเลื้อยวะนั่นตุ่มถ่ายรูปดิ โอ้ทิ้งไอติมเลย
เนี่ยข้างในเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย
อาร์ตล่องนี้นั่นแหละนั่นแหละกงไปเห็นปากอยู่อะ
นั่นแหละเห็นหัวเนี่ย
เกาะก่อนนะ
เห็นหัวป่ะ
นิ่งไว้เกาะก่อน
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ย
ติดเปล่า
เกี่ยว
ใจเย็นใจเย็นอยู่ตรงนั้นแหละอยู่งั้นแหละ
เกี่ยวได้ป่ะ
เกี่ยวได้เปล่า
ขึ้นแล้วน่ะ
เกี่ยวแล้ว
เกาะก่อนนะอย่าจับเอ็นอย่า ขอสับมาสับเอ็นอยู่
เดี๋ยวให้มันลอยก่อนยังไม่ลอยอ่ะ
รอยัง
ขอติดเอ็นดู
ยืนไม่ถึงเหรอ มันอยู่ในป่าอย่าโดนเอ็น
แหวกที่แหวก
อย่าย้ายนี่เอ็นนะเฮ้ยเอ็น อยู่ข้างนอกว่ะเอาเข้ามานี่แล้วเข้าข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าน้ำเอ้ยน้ำฝนอยู่ข้างหน้าน่ะ น้ำฝนอยู่ข้างหน้าน่ะ
ยัง เห็นหาง
ลองไปโดนเอ็นนะ
โอ้โหอะไรวะขอยืด
ขวาหางแม่งเลย แล้วดึงเข้ามาเลย
เกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวให้ได้ก่อน
เอาทุนหายไปแล้วนะลุงแดง
เฮ้ยทุนหายไปอันแล้ว
หายไป
เฮ้ยเห็นเหรอน่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่
เห็นขึ้นอยู่
อ๋อ
ปล่อยนะ
เดี๋ยวกันเบ็ดจะอยู่ที่อยู่นะยังไม่ได้ปลดเบ็ด
ก็ปล่อยมาเลยลากมาทางนั้นน่ะ
ก็ปล่อยมาสิปล่อยมาเลยเดี๋ยวมาปลดทีหลัง ลากมางั้นเลย
ไม่เอาตะขอเกี่ยวมันมา
ขออยู่ไหนไม่รู้
นั่นงาข้างหน้ามึงอ่ะ
ข้างหน้าดูนะดูซ้ายมือ
ปล่อยไปเลยลากมาเลย ลากตัวมาเลย
เกี่ยวปากมาเลย
อาร์ตระวังเงี้ยงมัน
หย่อนไปหย่อนไป
ระวังเงี้ยงไม่ตะขอเกาะปาก
หย่อนไปเรื่อย ของ
ว่าแล้ว ใครเนี่ย
ภายในสุดเลย
ไปดูไหนเนี่ย
นั่นแหละตรงมา
ตรงมา
โอ้โหลกอ่ะ
เลย
<laughs> ขาลาย
มาอายุ
เป็นไง
หาเรื่อง
ว่าแล้วเชียร์
โยนเชือกเลยอีกไปไม่ไหว
ฮะ
ลก มันผมยืนไม่ถึงนะเนี่ย
เดี๋ยวโยนเชือกไป ตะขอเห็นไหมน่ะ
เห็นละ
แปลกินจุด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 บืด
ขออ้า โยนเชือกให้ผมหน่อย
เดี๋
หน้าตะกร้าผมอะ
ถึง
ยวสิ
เหมือนตัวอะไรขานมันอย่างเงี้ย
เหี้ย
นี่ปลาจะไม่ตื่นเนี่ยเหรอ แล้ว นึกถึงตาธงเลย
แล้วกูก็อุตริตัวตี อุตริหาช่อง แม่งมุดเลย
หมายังเชือก
มุดเลยถ้าว่าดีทัน
เดี๋ยวรอแป๊บใจเย็นใจเย็น
ถ้าไม่เผินเข้าอีก
มานี่แล้ว
ไหนต้นขนุนอยู่ไหนเนี่ย
ไปละ
เขาบอกว่าผีขนุน นี่
เอา
ตรงหน้าสงสารมัน
แย่เชือก
นะ นางสงสารมันอ่ะ
เอาเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ผูกหางเลยผูกหางมันนั่นเลย
ผมกำไม่มิดอ่ะ
นี่เอาเชือกผูก
เอาเชือกผูกเปล่า
เดี๋ยวก่อน อันนึงยืนก่อนี
เด๋ยวเปิดเบรกก่อนเดี๋ยวกินไอติมก่อน
กูถือฮะ
เอาไง
แดงวัดวัดนี่
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปติดหน้ามันแล้ว
เชือกมาปลายเชือก
สายเชือกแก
ลงไปอีกก็ได้ตู
กินลึกกินลึก
เดี๋ยวโต
โอ้แล้วเชือกใครก็เชือกผมเลย
เอาตะขอโยนก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวร้อยก่อนร้อยปลาก่อนร้อยปลา
จะขอไว้เกาะผมขึ้นมา
แช่น้ำก่อนนะตุ่มมาถ่ายรูป เต็มไข่แล้วเนี่ย
จะปีนไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย
กลัวอะไร
โดนเกิด
กลัวที่ไม่มีหรอก
ไม่อยู่น้ำจะบ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้ามีเขาเจอกันแล้วไม่ถึงเรา
รู้ครับ อันนี้มีทุนใช่ไหม
เอาผูกแล้วใช่ไหม
ก็ทุนไหนวะ
ผูกเลยดึง
ปล่อยเลย
ไปด้วยไปด้วย
เอาทุนมึงให้เอามา
ปล่อยลอกหน่อย
ก็เรียกปล่อยอยู่เนี่ย
ไอ้
ไปแล้วมาเองครับ
เอาเฮ้ยทุนก็หายสิอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาใหม่
ต้องลากครับขนาดต้องลากครับ
น่าจะติดซัปเปอร์อยู่
ฮะ ติดป่ะติดก็รูดแต่เด
อ้วนติดเลย ไปด้วย
โอ้มันเหยียบพุ่งเหยียบแดกจนอิ่มเลย
น้ำใจอ่ะ
โอ
บอกนะ
้
ถึงว่าแกไม่ลงกลัวคัน บอกว่าไม่น่าอายุเลยเกลียดแท่ง ต้นขนุนเหรอ
ตัวนี้10 โลได้นะ
หลัง
ได้ใหญ่มากเลย
เนี่ยอาร์ตกูเล่นได้ไงวะเนี่ย
แกะเอา
ไอ้ชิบหาย
ตัด ตัดเลย
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ตัด
เดี๋ยวให้อาร์ตไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ทุนคืน ล็อกคัปเปอร์
เฮ้ยมันจะต้องออกอ๋อ เอาคันเบ็ดมาวางไว้ด้วย
เฮ้ยเลือดขาทำไมเลือดอ่ะ
เฮ้ยเลือดอะไรเลือดปลาไอ้สัตว์โดนอะไรวะ
เลือดปลาออกจากคาง
มันจะไม่ต้องมีเบ็ดด้วย
ต้องมีเบ็ดด้วย
ไม่ต้องแค่แหละ
อ้วนไปเลย ก็จกเหนือเข้าไปอ่ะ
รู้ถ้าช้าไม่ได้แดกนะเนี่ย ช้าไม่ได้แดกเลยดีก็รู้จังหวะ
หาคันไม่เจอ
ไอ้จัดจะมุดอยู่เลย